เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
ค่ะ
ความหมายโดยรวม
สำหรับเพลงเพลงนี้นะคะแม่ของคนไทยก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสที่ครบรอบพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษานะคะความหมายของเพลงนี้ก็หมายถึง สมเด็จพระนางเจ้าซึ่งทรงเป็นแม่แม่ของแผ่นดินและเป็นราชินีที่คู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดที่ท่านทรงงานแล้วก็ทรงเหน็ดเหนื่อยมาตลอดนะคะค่ะ
ถามความรู้สึกพี่ตู่บ้างครับที่ได้มาร่วมร้องเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เวลาร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าทุกบรรทัดเนี่ยทุกบรรทัดที่เนื้อเพลงนี้นะคะพูดถึงก็หมายถึงพระองค์ท่านที่ ทรงเสียสละงานจริงๆแล้วก็ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินและเรารู้สึกว่าเราโชคดีเหลือเกินที่เราได้มี พระองค์ท่านเป็น แม่เป็นควีนที่ทรงเสียสละแล้วก็ทรงเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับแล้วพี่บี้ล่ะ
พี่บี้เป็นไงบ้าง
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่มีโอกาสได้ได้ร่วมร้องเพลงนี้นะครับแม่ของคนไทยนะแล้วก็วันนี้ได้ได้ได้มาร้องแล้วก็ได้มาเห็นภาพนะครับพระราชกรณียกิจที่ท่านทำที่ที่ฉายอยู่ด้านหลังนะฮะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักแม่มากขึ้นแล้วก็บางพระราชกรณียกิจเนี่ยที่เราไม่เคยทราบเราก็เพิ่งมาทราบจากภาพที่ได้เห็นเหมือนกันครับ
ส่วนตัวพี่นัทเอง
ค่ะก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรตินะคะแล้วก็รู้สึกว่าท่านท่านทรงงานหนักเหลือเกินนะคะเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าเพลงเพลงนี้ถ่ายทอดออกมาเพื่อให้คนไทยทุกคนนะคะได้ได้ตอบสนองนะคะคุณที่ท่านได้ทำให้กับแผ่นดินของเรานะคะแล้วเราในฐานะที่เป็นลูกของท่านนะคะก็ก็เหมือนเป็นเป็นลูกที่ อยากจะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะคะด้วยบทเพลงเหล่านี้นะคะรวมกันทุกๆคนค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศการถ่ายทำนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ อบอุ่นสนุกสนานหรือว่าต้องยากต้องฝึกฝนยังไงบ้าง
ก็เออวันนี้เป็นเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเจอกันเยอะนะครับก็ก็ก็รู้สึกดีซึ่งผมเชื่อว่าทุกคน ที่ไม่ได้พูดวันนี้ก็คงจะภูมิใจกับกับวันนี้เพราะคนเยอะมากคงพูดไม่ครบจริงๆนะครับก็ก็เราเราเห็นพระองค์ท่านเดินเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด แล้วก็ทรงงานหนักจริงๆก็ ในหลวงเป็นเสาหลักพระราชินีก็เป็น สิ่งเครื่องหนุนที่สำคัญใช่ทำให้พระองค์ท่าน ทรงงานหนักได้ขนาดนี้จริงๆก็วันนี้ภูมิใจครับที่ทุกคนเป็นส่วนร่วมแม้แต่ผมเองแล้วก็ทุกคนวันนี้นะครับ
การครับ เอ็ม วี แล้วก็เพลงที่ฟังกันยังไงเมื่อไหร่
ครับผมก็สำหรับมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมแม่ของคนไทยนะฮะก็จะ on air วันแรกวันที่ หก กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วด้วยนะครับอยากให้ลูกๆทุกคนได้ รักคุณแม่มากๆครับผมแล้วก็ฝากนะครับผมมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมแม่ของคนไทยไปด้วยครับ